แน่นอนที่สุดคุณพิธามีรายงานว่าจะนั่งรัฐมนตรีกลาโหมส่วนผู้ช่วยของรัฐมนตรีกลาโหมยังไม่เปิดเผยส่วนที่มีการวิเคราะห์กันเอ้าอันนี้แสดงว่าสลับนะเดิมทีต้องเป็นคุณวิโรจน์กระทรวงมหาดไทยแต่คาดการณ์ว่าเลขาพรรคนะฮะจะนั่งกระทรวงมหาดไทยก็คือคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนรวมทั้งให้โควต้าของพรรคเพื่อไทยด้วยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นี่ฮะหน้าถัดมาฮะ อันนี้แหละฮะนี่คุณอุ๊งอิงครับแพทองธารชินวัตร เห็นบอกว่าเธอจะนั่งกระทรวงต่างประเทศ
อา
แล้วก็ถ้าเราดูโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นรัฐมนตรีหนุ่มเลยนะเพราะหมอวายโย
ครับ
เดอะสตาร์เก่าจำได้ใช่ไหมเห็นบอกว่าเจ้ากระทรวงจะเป็นคุณหมอพรหมินทร์เลิศสุรเดชหรือว่าหมอมิ้งและก็คุณวายโยอัศวะรุ่งเรือง
ครับ
นี่ถือเป็นการพลิกโฉมเลยนะนี่ฮะขณะที่ถัดมาฮะโผครม.กระทรวงการคลังคุณสิริกัญญาตันสกุล เก่งมากเห็นเธอให้สัมภาษณ์ในเรื่องของเศรษฐกิจนี่ฉะฉานมากแล้วก็อันเนี้ยสื่อหลายสื่อพูดตรงกันว่าผู้หญิงคนนี้แหละจะนั่งกระทรวงการคลังน่าจะอายุน้อยที่สุดด้วยมั้งเป็นอีกมิติใหม่อีกเหมือนกันเนี่ยนะฮะถ้าเป็นไปตามนี้ส่วนโควต้ารัฐมนตรีช่วยจะเป็นของก้าวไกลหนึ่งและเป็นของเพื่อไทยตามรายงานข่าวคือคุณเผ่าภูมินี่ฮะส่วนกระทรวงพาณิชย์ก็เป็นกระทรวงสำคัญฮะคุณปราณปีจะมานั่งนี่ฮะจากของพรรคเพื่อไทยนะฮะส่วนก้าวไกลจะรับโควต้าไปเป็นก็คือรัฐมนตรีช่วยคุณสิทธิพล ถัดมาครับผู้ชมฮะนี่กระทรวงซึ่งถ้าไม่เอาภูมิใจไทย แน่นอนที่สุดถ้าภูมิใจไทยมาคุณชูวิทย์บอกใช่ไหมเขาต้องเอากระทรวงนี้ ถ้าไม่มีภูมิใจไทยกระทรวงคมนาคมเอาให้เพื่อไทยฮะ เพื่อไทยก็คือคุณประเสริฐจันทรรวงทองจะมานั่ง และก้าวไกลจะขอเป็นรัฐมนตรีช่วยคุณสุรเชษฐ์ส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมก็จะเป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทย กระทรวงสำคัญคุณชูวิทย์เพิ่งแนะไปบอกพลังงานคุณต้องคุมนะก้าวไกลไหนเปิดหน้าถัดมาสิฮะกระทรวงพลังงานครับ นี่ฮะกระทรวงพลังงานก็จะเป็นก้าวไกล
ครับ
แล้วกระทรวงเกษตรซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็คาดว่าภูมิใจไทยก็อยากจะได้กระทรวงนี้
อืม
ถูกไหมปรากฏว่ากระทรวงนี้เมื่อภูมิใจไทยไม่ได้มาร่วมอยู่แล้วต่างคนต่างปิดประตูก็จะเป็นเพื่อไทยคุณกิติรัตน์ ณ ระนองสมัยก่อนท่านเป็นคลังถูกไหมฮะแล้ววันนี้มานั่งกระทรวงเกษตรก็ต้องถือว่าใหญ่ละครับคุณผู้ชมฮะ ถัดมามือดิวที่มั่นใจกับทางช่องแปดว่าโอ้ย พิธานายกล้านเปอร์เซ็นต์คุณสมศักดิ์เทพสุทินจะไปเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวส่วนอีกคนหนึ่งก็ไม่น่าจะพลิกโผถ้าตั้งนายกได้สำเร็จก็คือคุณณัฐพงศ์จะมาเป็นรัฐมนตรีดิจิทัลแล้วก็มีกระทรวงวัฒนธรรมก้าวไกลให้ความสำคัญนะคุณผู้ชมฮะนี่เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเรามาพลิกโฉมหน้าแบบภาพรวมเป็นรายงานก่อนเบื้องต้น นี่ฮะนายกซึ่งอายุ สี่สิบสอง ปีพิธาริมเจริญรัตน์แล้วก็ไล่เรียงกันมาเลยนะฮะโฉมหน้าโฉมตา อ๋อนี่ที่สื่อจะเรียกกันว่าป๋าเสรีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหนึ่งเสียงใช่ไหม
ครับ
จะไปเป็นรองนายกนี่ฮะคุณผู้ชมฮะและอย่างที่เห็นเลยเนี่ยนะฮะ คุณชูศักดิ์สิรินิลพรรคเพื่อไทยจะเป็นรองนายกพันตำรวจเอกทวีสอดส่องอันนี้ของประชาชาติอันนี้จะไปเป็นรองนายกนี่ฮะแล้วก็คุณธีรัตน์ของพรรคเพื่อไทยใช่ไหม
ใช่ฮะ
จะมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก